มาดูบรรดาแม,แม่ๆเขาประชันกันบ้างวันนี้มาครบนะมาครบฮะแม่น้ำหนึ่งเจนุกเจ๊ฟองเบียมากันครบเลยนะครับแต่ละคนออกมาเนี่ยบางคนก็จุดธูปบางคนก็มีอ่างน้ำมนต์ขออนุญาตไปเริ่มต้นกันที่แม่น้ำหนึ่งพีรดากันก่อนเมื่อวานนี้แม่น้ำหนึ่งพีรดาเนี่ยหลังจากไปทําบุญใช่ไหมครับถวายโต๊ะจีนให้กับสุสานใช่ไหมมีรายญาติเป็นร้อยโต๊ะครับคุณผู้ชม ถ่ายรูปอะไรนะขนมเข็งขนมเทียนเลยอะขนมเทียนขออภัยครูครับนี่เป็นอ่างน้ำมนต์นะครับเขียนแคปชั่นเอาไว้บอกว่าใครที่ติดตามก็อย่าพลาดกันละกันนี่บรรยากาศที่เราเอามาฝากไว้เมื่อวานนี้ยังชมอยู่เลยแม่น้ำหนึ่งเนี่ยเปลี่ยนไปสวยขึ้นผิดถูผิดตานะครับแล้ววอนี่เดี๋ยวครั้งหน้าต้องเปลี่ยนรูปนะไม่อัปเดตหน้าแม่เลยนะเออไม่อัปเดตหน้าแม่รูปเก่าเหรอเออเนี่ย คือหลายคนก็เข้าไปโดยเฉพาะแฟนคลับนะไปดูอ่างน้ำมนต์ของแม่น้ำหนึ่งแล้วก็ตีความกันเพราะแต่ละคนเนี่ยเขาเห็นไม่ตรงกันนะกุ้งกิ้งค่ะคุณเห็นอะไรบ้างอ่ะเห็นเทียนเทียนเทียน,น,นไปบรรจบกับน้ำตาเทียนขัน <laughs> เออแล้วแต่เลยนะครับบางคนก็บอก160 161ูยหนึ่วุนว่นวุ่นวายไปหมดเลยเนี่ยผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันถ้าเกิดดูแม่น้ำหนึ่งแล้วงงขอให้หันไปหาเจนุกบารมีมหาเฮงรอบนี้ปล่อยออกมาเต็มๆตรงๆทั้ง3ตัว2ตัวเพื่อบางคนบอกว่าอยากจะรวมกันเอาไปหาเป็นเลขเบอร์มงคลนะครับหรือไม่ก็เลิกง,งามยามดีก็ออกมาเรียบร้อยสำหรับเจนุกบารมีมหาเฮงครับนี่ชัดเจนนะอของเจนุกส่วนเจ๊ฟองเบียร ไม่น้อยหน้าเหมือนกันนะครับผู้ชมเพราะว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงโค้งสุดท้ายหลายคนก็ต้องไปเฝ้าติดตามแหละว่าแม่แม่ที่ตัวเองติดตามอยู่เนี่ยเขาจะมีอะไรออกมาให้กันบ้างรัฐบาลไทยตัวเบิ้์เริ่มเลยสำหรับเจฟองเบียก็ออกมาให้แนวทางเอาไว้แบบนี้ครับ อันนี้ก็เอามาฝากทั้งสามแม่ <ฮะ S 1> แต่ว่าสิ่งที่พี่ต้นสงสัยเนี่ยว่าเอ๊ะแล้วแมนยูมันมาอย่างไงแมนยูออ U, มาเกี่ยวอะไรกับส<ะ>่องข่าวเด็ดวันนี้พี่ต้นต้องดูตัวที่อยู่ใกล้ๆกันกับน้องแมนยูนะคะเพราะว่าตัวนี้เป็นลูกของพ่อแมนยูค่ะจะพามาดูทายาเจ้าแมนยูครับแมวงเขาเป็นลูกสาวยกสีครับแต่ว่าตัวนี้ของแป๊กนะครับของแป๊กยังไงมาดูกันนะนี่ มีสขานะครับนี่นี่นี่นหขานะครับ2ขาสาขานะครับนี่มีสามขานะอันนี้ปกติขานี้งอนะครับแล้วก็มีหางใกล้ๆหางมีขาหนึ่ก็มา,ารอลุ้นกันต่อไปนะครับว่าจะรอดหรือไม่รอดนะครับถ้าเป็นลูกหรเว์พูจะมี2ขาปกติ ใช่สิก็มปกติอ่ะแต่พอเป็นลูกแมนยูปา๊บรู้สึกพลังเขาจะเหลือยนตนเหลือแบบโอ้ยล้นออกมากลายเป็นขาอีกข้างหนึ่งเลยค่ะคุณผู้ชมลูกเจี๊ยบแรกเกิดอันนั้นคือปีศาจ ใช่ปะ <c oughs> ก็ชื่อตามพ่อเขาอะ oh, ่ะเออพ่อแมนยูเดี๋ยวต้องตั้งชื่อให้ลูกเขานะคุณจะช่วยตั้งไหมล่ะแต่ว่าน้องเนี่ยเกิดออกมาน้องมี3ามขาค่ะที่ฟาร์มไก่ชนชื่อดัง15ไร่บายพาสโกเซมชามนะคะอยู่ในตำบลปราณบุรีของประจวบคีริขันคุณโต๊ดเขาโพสต์แนะนำเอาไว้นะคะว่าเนี่ยทายาทของพ่อแมนยูส่วนแม่เขาก็เป็นลูกสาวพ่อพันชื่อดังหยกคีรีด้วยน้องยังไม่ได้ตั้งชื่อแต่ว่างานนี้หนึ่งขา เอ๊ะไม่ใช่สิต้องบอกว่าอะไรอ่ะสามหนึ่งแค้มีสามแง้มนิ้วใ <c oughs> ช่เขาว่าอะไร <c oughs> เออน้องมีสามขาด้วยเ,นนเดินได้เนอะเออแล้วขาน้องเป็นแทงเดินได้ค่ะเดินได้พี่โต้อบอกว่าเดี๋ยวเขาก็จะเลี้ยงเอาไว้นี่แหละนะคะเลยกลายเป็นว่าเลขนี้หนึ่งสามสามหนึ่งเนี่ยคนหาซื้อกันมากอ่ะพี่ต้นถ้าไม่เคยรู้จักพ่อแมนยูดูหน้าพ่อเขาหน่อยเขาไปเกยชนใช่ไหมแมนยูหน้าตาแบบนี้อ่ะเนี่ยใช่ สเปอร์เอางี้ว่าทำไมแข่งเขาเขียวอ่ะเฮ้ยท่านี้ได้เลยท่านี้เป็นสเปอร์เลยเหมือนเลยนี่หล่อมากเลยอ่ะเออเออโอ้นี่ไงขนสวยเดี๋ยวขาเดี๋ยวขาครับขาเขาเป็นอะไรนะ เขาต้นยาเตรียมตีใช่ไหมพี่ต้งอยากดูหน้าไก่หรือว่าภูไหมล่ะไปดูตามตู้ไก่ย่างอ่ะมันไม่มีความเป็นมงคลเกิดขึ้นเลยไก่หรือภูเขาเป็นแปดเ้าหลอเดือดขาอีกทาสีแดงๆแล้วเอาไปย่างแล้วเรียบร้อยยิมเข็มข้าง โอ้หไม่ได้ไม่ได้อลูกแมนยูเขาแต่หน้าตาม่ออกมาแบบสามขาเขาเป็นลูกของคุณพ่อแมนยูค่ะส่วนขยับมาใกล้ๆกันตรงนี้ปกติพี่ต้นเลี้ยงหมาที่บ้านมีน้องเห็บนะไม่มีหาคุณหมอดูแลอดูแลอย่างดีแต่ถ้าบางบ้านมีคุณผู้ชมกล้าจับหรือเปล่าคะแค่เห็บหมาเราเห็นแล้วก็ขนลุกแล้วแต่ครั้งนี้เห็บงูค่ะสวัสดีค่ะวันนี้เรามาช่วยงูนะคะพอดีหมัด เต็มเลยค่ะทุกคนเห็นไหมคะมันคงจะเจ็บอะ่ะเป็นหมัดงูนะคะไม่รู้โดนตั้งแต่เมื่อไหร่เห <mm> ็นแล้วก็สงสารนะคะผอมมากเลยเต็มตัวเลยค่ะ <mm> เคยเห็นแต่ในทีวีนะคะวันนี้มาเจอน้องต้องช่วยนะคะไม่งั้น <mm> น้องอาจจะต <mm> ายได้เนี่ยค่ะมีแต่ตัวใหญ่ๆเลยค่ะ่ะเอาน้องไปไปล่อยนะคะลรอเนี่ยรอเนี่ ให้ชมได้นะใจบุญจังเลยค่ะปกติแค่เจองูแล้วก็ไม่กล้าจับแล้วอะแต่ว่าบ้านนี้จับมาแล้วก็เอาแหนบที่ไว้ถอนขนจะกันแล้วใช่ใช่ใช่แหละเนี่ยเอามาถอนเห็บงูออกให้ค่ะคุณผู้ชมโดยพี่เจ้าของคลิปนะคะพี่ดาวบอกว่าเธอกับสามีน่ะช่วยกันเอาเห็บออกคือด้วยความที่สามีเป็นคนดูงูเป็นคุณผู้ชมว่าตัวไหนมีพิษหรือไม่มีพิษสามีดูปั๊บโอ้ยแม่ตัวนี้ไม่มีพิษ เก็เลยช่วยน้องเลยค่ะที่ร้านบ้านสวนน้าตําบลนอกเมืองอําเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์แล้วเธอก็ทิ้งท้ายเอาไว้ให้นะคะว่าน้องงูที่เข้ามาที่ร้านเนี่ยโอ้โหคนวายนี่เห็บหมาจริงเหรอร้านเลขที่สามสามสามอันนี้คือเห็บงูอิดไดเขาไม่ได้นับว่ามีทั้งหมดกี่ตัวนะโอ้โหแค่ดึงออกมาก็เหนื่อยแล้วอ่ะฮะ